เลยนะครับจบแบบเท่ๆครับ ขอเสียงคนสิรวยนะครับผม ยิ้มนะครับยิ้มนะครับยิ้มแน่ โง่ในสายตาเธอเก่าอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทับแบบนี้เด้อลาแพงป่านด้วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นโต เมื่อเจ้าไปดี แม่นเจ็บสำได้กันใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ เฮ้ย จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮายินดีนำน้อง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลง ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อ เสียงครับ เอามือตีกันจักบาทแน่ สำบายดีครับพี่น้องศรีสะเกษน้ำกันสุขุสุขคนครับ อยู่หมองไหนแม่อยู่บ้านไหน อำเภอเมียงเนาะนะครับดีใจไรครับ10 นิ้วของผมนุ่มโจยมนินทร์นะครับผู้บริหารสาวน้อยเพชรแพงครับวันนี้ดีใจครับได้ร่วมงานนี้ขอบคุณไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่ให้โอกาสนะครับที่โอกาสกับผมนะครับพร้อมกับอุ๋งอิ๋งนะครับเมื่อนี้ปกติก็มีงานอยู่แล้ววันนี้นะครับได้รับเกียรติมาพอพี่น้องครับกับงานนี่แหละครับวันนี้ศรีสะเกษ Premium Beef Festival สุดยอดเลยครับมากำกับการประกวดคู่เนื้อศรีสะเกษเนาะนะครับดีใจครับพี่น้องครับ วันนี้อากาศถือว่าเย็นสบายครับ อากาศเย็นสบาย ฮะ อยู่ตั้งห้านจะ ดีว่าฝนริดเนาะมาหันเนาะ ฮะ ติดตามมันบ้างครับติดตามทาง YouTube Facebook เนาะโอ้ยดีใจ นะครับพี่น้องครับ กำลังใจสุขุสุขคนเอาอยากฟังเพลงไหนขอกันเข้ามาครับวันศุกร์16กับลูกสาวนะครับเพื่อนว่าเมื่อวานเมื่อก่อนเดี๋ยวโอ้ยพอกันอยู่ซุปเปอร์มัมลงไปกรุงเทพนี่ก็จะไปอีก 2-3 รายการอยู่นะครับจังพอกันเอายิบยืนมาแล้วนี่มวลเซินอีก กันแล้วกันครับ ฝากเพลงใหม่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ รับสมัครแดนเซอร์หน้าฟอร์ด้วยครับ มาพี่น้องโยยอนน้ำกันครับ ขอเสียงเมียเขาแน เมียเขาเด้อ เฮ้ยเฮ้ย ลงหางามน้องถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัว ปักจิตปักใจหักจนเมามัวคิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวแล้วมุมใด ก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากเข้าไปหา ย่านคนเขาด่าว่าเฮามันสัวย่านคือลูกปืนของผู้ เป็นผัวบ่อยากให้สัวคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บขังเอาไว้ ภายในกฎหมายว่าออกบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบ่ผิดดอกนะ หลงมักเมียเขา ขันเมากะยานคนใด ยิน จะต้องเกินกิน ก่อนความเหงา บัดยามชิดหา คิดไปในใจ ยามผิดกับผัว อย่าเข้าไปปลอบได้แต่กินซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างกันดาให้คิดเห็นคน อยู่นอกสายตาอย่างขันอาสา สิ่งแงงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสา น้องเป็นแม่ห่างอายก็เสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีรับเอาแม้นเจ้าคือ มีผัว ขอเสียงคนบ่มีผัวนะครับ เนี่ย นี่แหละโจย้อนฟอดใส่กันได้ยินเสียงพิษเสียงแค่อีสานบ้านเฮา ยาวยาวพอยาว เฮ้ยเฮ้ย หลงมักเมียเขา ขันเมากะยานคนใด ยิน จำต้องเกินกิน ก่อนความเหงา บัดยามคิดว่า คิดไปในใจ ยามผิดกับผัว อย่าเข้าไปปลอบได้แต่ยินซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างการดาให้คิดเห็น นอยู่นอกสายตาอยากขัดอาสาเบิ่งแงงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสา น้องเป็นแม่ อายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีหับเอาแม้นเจ้าคืนมีผัว ยาวไปเลยครับยาวไปหาสวดๆครับพี่น้องครับ กำลังใจครับความสุขตอบแทน